เอฟ ซี ธรรมานาราทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับซอนโจ้สายลุยนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ธรรมานาราทุกท่านนะครับผมบรรยากาศขึ้นมาไล่ขึ้นมาสวนนะครับผม ขึ้นมาแปดไฟกันนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดูคลิปอย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดซอนโจ้สายลุยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับอย่าลืมห้ามอย่าห้ามโฆษณากันนะครับให้โจ้มีรายได้กันด้วยครับ ฝากซ่อนโจ้สายลุยด้วยครับผมที่ เอฟ ซี ที่ห้ามมาใหม่ เอฟ ซี ที่อยู่ด้วยกันตั้งนานนะครับผมฝากซ่อนโจ้สายลุยด้วยครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านด้านล่างทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ที่อยู่กับซ่อนโจ้สายลุยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผมเข้ามาดูคลิปอย่าลืม ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับอย่าลืมแชร์ลงชุมชนให้ด้วยนะครับผม การอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านด้านล่างทุกท่านทุกคนนะครับพร้อมที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับเยอะ มาให้กำลังใจซ่อนโจ้สายลุยด้วยครับผมอย่าลืมเข้ามาดูคลิปอย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านด้านล่างทุกท่านทุกคนนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมอยู่กับซ่อนโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่ด้วยกันตั้งนานนะครับผมขอบคุณครับจุบุจุบุ